เติมเกมราคาถูกนะครับผมผมจะไม่เอ่อขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ Over Top Up เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับโอ้ยปวดหลังเว้ยโอ้ย
Huh?
โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ในเซิร์ฟ โกลบอล กันอีกแล้วไอ้ โกลบอล อะไรเซิร์ฟไทยเออไม่ใช่เซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับผมก็คือแบบว่าเรามาทำคอนเทนต์ที่มีคอนเทนต์ว่า มีคนจะถามมาตลอดว่าพี่ครับสถานะอะไรได้บ้างครับผมกับอิจิโกะขาวนะครับผมพี่ทำไมถึงอิจิโกะขาวได้ติบ่อยจังนะครับก็ใครยังไม่ดูคลิปไปดูที่มุมขวาตรงนี้ได้เลยคอมโบแบบมันๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีคนถามอีกว่าพี่ครับแล้วตกลงสถานะอะไรที่ใช้ได้บ้างและใช้ไม่ได้บ้างครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยละกันนะฮะอันนี้เราขออ้างอิงกลับไปเซิร์ฟไทยก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็จะบอกทุกตัวนะตัวปลุกอาวุธหรือว่าตัวไม่ปลุกอาวุธนะครับใช้ได้ยังไงโอเคเริ่มผมจะรีวิวทุกตัวเลยนะครับผมทุกตัวนะครับผมตั้งแต่ตัว R ตัว เอส เอส อาร์ ตัว ยู อาร์ ทุกตัวเลยนะฮะว่าตัวไหนเล่นกับอิจิโกะขาวได้บ้างและมันทำไมถึงเล่นได้โอเคเริ่มแรกเบคุยะเล่นไม่ได้ไปต่องินแตงโมเล่นไม่ได้ไปต่อเคียมบาจิเล่นไม่ได้ไปต่ออิจิโกะเล่นไม่ได้ไปต่อซันเกสึเล่นได้เพราะอะไรเพราะว่า skill หนึ่งเขามี stun นั่นเองนะครับผมนี่ครับผมเขามี skill stun นั่นเองนะครับผมก็เลยเล่นได้นะฮะหนึ่งรอบแล้วปูยามาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมเพราะว่าเขามี stun นั่นเองนะครับผมทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเลยนะครับมีทั้ง stun ทั้งสอง skill เลยสุดยอดลูเคียเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามี skill พัวพันนั่นเองนะฮะมายูริเล่นได้ไหมมายูริเล่นได้นะครับแต่ต้องปลุกอาวุธก่อนนะครับทำไมต้องปลุกอาวุธก่อนเพราะว่า skill เขาจะมีอัมพาตให้นั่นเองแต่ไม่ปลุกอาวุธเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ต้องเป็น skill combo เท่านั้นนะฮะนี่นั่นเองนะครับอัมพาตได้หนึ่ง turn นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปลุกอาวุธแล้วจะได้ถึงหกตัวละครมีโอกาสที่จะติดด้วยยัดเข้ม the fucker รันคิคุเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามีสถานะใบแล้วก็มีสถานะโกลาหลนั่นเองนะฮะใช้ได้เหมือนกันงินเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับโทชิโร่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามีน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมมีน้ำแข็งสามารถเล่นได้นะครับ ป้าเล่นได้ไหมได้ไม่ได้ครับผมเพราะไม่มีสถานะอะไรเลยมัตสึมาโตะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับช่วยน้ำเล่นไม่ได้ ซุนซุยเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้นะครับไม่มีสถานะอะไรเลยกอนเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะอะไรเพราะว่า skill ulti เขามีโกลาหลนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยโยโรอิจิเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ต้องปลูกอาวุธก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะมีสถานะ stun มาให้นะครับหลังจากปลูกอาวุธแล้วเท่านั้นนะครับผมคีราเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่า skill หนึ่งของเขานะครับผมเมื่อตีไปสามครั้งนะครับผมครั้งที่สามนะครับจะได้ skill stun เลยนั่นเองนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมอูรูรุเล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับเพราะมีสถานะใบนั่นเองนะครับผมฮานาฮาโร่เล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับไม่มีสถานะหาอะไรเลยจินตะเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะ skill ulti เขามี เออ stun นั่นเองนะครับแต่ต้องปลดอาวุธก่อนนะครับถึงจะเล่นได้นะครับผมซุยฟงเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มีสถานะซีซีอะไรเลยโคมามูระเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่าต้องปลดอาวุธก่อนถึงจะเล่นได้ทำไมเพราะว่าปลดอาวุธแล้วจะได้ skill stun มานั่นเองนะครับผมถือว่าดีเลยจาจิรุเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมถ้ามีสถานะใบนะครับสามารถเล่นได้ครับเพราะว่าเขามีสถานะใบนั่นเองแล้วก็มี buff ให้เพื่อนเพื่อนติดใบได้ด้วยถือว่าดีเลย skill เลนจิเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่า skill เขามี stun นั่นเองนะครับผมไม่ต้องปลดอาวุธด้วยก็เล่นได้แล้วคุ้มมากๆเลยลูปีเล่นได้ไหมลูปีเล่นไม่ได้ครับผมไปข้ามต่อไปเนมเล่นได้ไหมเนมูเล่นไม่ได้ครับข้ามไปเลยเอโนเอะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับข้ามไปเลยโชจูโร่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะโชจิโร่มีสถานะอัมพาตนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อูริวเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มีสถานะหาอะไรเลยอิซาเนะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill ช่วยซีซีหาอะไรเลยฮินาโมริเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่า skill หนึ่งมีสถานะใบด้วยนะครับผมโอมาเอดะเล่นไม่ได้ครับข้ามไปเลยกันจูเล่นได้ไหมกันจูเล่นได้ครับแต่ต้องปลดอาวุธก่อนนะครับกันจูเล่นได้ครับผมเพราะว่า skill ulti เขามีสถานะ stun นั่นเองจัดไปยูมิจิกะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะมีสถานะหาอะไรเลยซูเฮเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะเขามีสถานะอัมพาตนั่นเองนะครับผม skill ulti เขาแจ่มมากๆเลยซาโดะเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะ skill ulti เขามีสถานะ stun นั่นเองนะครับแต่ต้องปลดอาวุธก่อนเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับผมโทชิโร่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะเขามี skill น้ำแข็งนั่นเองนะครับจัดไปถามว่าโหดไหมโหดเลยอิจิโกะขาวเล่นได้ไหมเล่นได้สิเพราะเป็นตัวของมันเองนะครับจะมันจะเล่นไม่ได้หรอจะบ้าตายรายวัน เคียวรา combo ได้ไหมไม่ได้ครับผมเพราะไม่มี skill สถานะหาอะไรเลยชินจิเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มีสถานะหาอะไรเลยกิมจอเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยอุราฮาระเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะมีสถานะพัวพันเองนะครับพัวพันสามารถเล่นได้ครับผมกับอิจิโกะขาวนะครับจัดไปไอเซนเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่าเขามีสถานะโอกลาหลนั่นเองนะครับผมถามว่าดีไหมดีมากๆเลยไอเซนพัทเล่นไม่ได้ครับอิจิโกะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยอิชินเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยลูเคียเล่นได้ไหมเล่นได้ครับร่างนี้มีน้ำแข็งนะครับจัดไปถามว่าหกไหมโหดมากๆเลยนะฮะลิซ่าเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill ช่วยทีมหาอะไรเลยฮิโยริเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยไอคาว่าเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยเคนเซเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามีสถานะยั่วยุนั่นเองนะครับเล่นได้ครับผมหยอดเย้ยอาจจะห้ายามิเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยริวเคนเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยโทเซเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยวิทเกะเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยวิคาคุเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มีมี skill หาอะไรเลยเทนไซเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะมีสถานะใบนั่นเองนะฮะสุดยอดคูนะมาชิโร่เล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มี skill หาอะไรเลยฮัทเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามี skill พัวพันนั่นเองนะครับจัดไปแจมโบอิคาคุเล่นได้ไหมร่างนี้เล่นไม่ได้เหมือนเดิมครับผมแม่งกากทุกร่างเลยจริงๆโรดเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามี skill พัวพันสุดยอด very good เลยโอเคทุกคนเราไล่จนครบทุกตัวละครแล้วนะครับว่าตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้บ้างของ patch นี้นะฮะบอกเลยว่าใครยังไม่เข้าใจอีกคอมเมนต์ไว้เลยผมจะมาเจาะลึกให้อีกรอบหนึ่งทำไมถึงบอกว่าเจาะลึกอีกเพราะมีหลายสถานะมากนะครับผมที่ยังไม่รู้นะครับผมโอเคหาที่ใช้ได้กับอิจิโกะขาวนะครับผมร่างเอออันนี้เลย skill passive อันนี้เลยนะครับมีทั้งโกลาหลใบ stun อัมพาตเอ่อ อะไรหลายอย่างอ่ะมีเยอะทุกคนเออเยอะมากก็เล่นได้หลายอย่างแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ตายตัวแน่ๆนะครับตัวละครตัวนี้เป็นละครที่แจ่มแมวมากๆและควรทำขึ้นสี่ดาวตั้งแต่เริ่มนะครับบอกเลยนะครับไปทำสี่ดาวนี่คือพลาดมากๆเลยนะฮะโอเคเราเป็นคลิปสุดท้ายแหละที่เราจะเรือมารีวิวอิจิโกะขาวจากอันนี้นะฮะ จะเจอกันอีกทีตอนที่เราสุ่มอิจิโกะแล้วแล้วก็มารีวิวจริงๆว่าจะโหดแค่ไหนจัดไปเราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับผมเราสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำอย่างมากๆเลยนะครับใครอยากดูคอมโบมันๆนะครับไปดูที่มุมขวาตอนนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าหนุกมากๆเออเดี๋ยวไม่ต้องดูก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเออไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันเออโอเคจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมมากเลยนะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.
Me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard